มีจักตัวแม่โสมื้อนี่
มีตัวเดียวเนี่ยจ้ะแม่สาวน้อยน่ะจ้ะ
เราเป็นสายใดเราคือสูงอาดลาด
สายอุทัยจ้ะ
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า สาม ปี บริการพี่น้องแบบ วี ไอ พี เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับพาพี่น้อง มาหา ฟาร์มหยังก่อนล่ะ
กาญจนาสุดาฟาร์มจ้ะ
จำยากยากเด้พี่น้องที่ตั้งเดี๋ยวอยู่ บ้าน ที่ตั้งของเขาฟาร์มของเขาแหม่อยู่บ้านหยังก่อน
บ้านหนองทุ่มจ้ะ
หนองทุ่มตำบลวังหินลาดเนาะ
จ้ะ
เขาอยู่มื้อนี้เขาอยู่กับคุณแม่สูเนาะ
จ้าแม่โสจ้า
น้องกาฟิวบ่อยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้
<laughs>
มีจักตัวแม่สูมื้อนี้
มีตัวเดียวเนี่ยจ้ะแม่สาวน้อยน่ะจ้ะ
เราเป็นสายใดเราคือสูงอาดลาด
สายอุทัยจ้ะ
อายุก็สิประมาณจักเดือนแล้ว
ประมาณได้น่องหนึ่งเนี่ยจ้ะ
ได้น้องหนึ่ง ปีหน่อยๆเลยเนาะ
จ้ะ
มีซื้อไป
น้องคำแก้วจ้ะ
น้องคำแก้วความสูงเราเท่าไหร่แม่สู
ประมาณร้อยสามสิบบวกนี่แหละจ้ะ
ร้อยสามสิบบวกลำตัวยาวหางยาว
อัตลักษณ์ก็ชัดเจนนะจ้ะ
อ่องคอ ชัดเจนเด้อพี่น้องอัตลักษณ์ชัดเจนหน้าเขาสวย มีตำหนิหม้องใดบ่แม่สู
บ่จ้ะ
ราคาเด้บัด
เอาห้าสิบสองจ้ะ
ห้าหมื่นสองพัน
จ้า
ยิงกลางมาหาแม่สูได้พี่น้องคันสนใจ เป็นแต่ใหญ่ไปหน้าคักอยู่ตัวนี้
<laughs>
ลำตัวเราดี
บวกแข้งบวกขาใหญ่ๆ
ครับ
หนังก็ยันๆซะล่ะ
ตำตำหนิเรามีบ่แม่สู
อันนี้ก็จ้ะ
มีตำหนิบ่
บ่จ้า
นมสีเต้าครบอยู่เนาะ
จ้า
ครับ แข้งขาดีเบิด
เอาหัวข้าวมาโชว์นะพี่ <laughs>
ห้าหมื่นสองพัน
จ้า
ราคานี่ต่อรองได้บ่แม่สู
ก็ได้อยู่จ้า
เอิกบักเผาบักใหญ่พี่น้อง
<laughs> ตากระแต้มงามๆ
ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หกห้าจ้ะ
ครับ
สามศูนย์ห้า
ครับ
หนึ่งสามสามเก้าจ้ะ
ครับยิงกลางมาหาแม่สูได้ โหซาบ่ทันว่าซั่นแล้วว่า
<laughs>
ครับสั่นก็ไว้ส่ำนี้ก่อน
จ้ะราคาเกษตรกรจ้ะ
พ้อกัน คลิปหน้า
<laughs>
สวัสดีครับ
จ้า